สวัสดีค่ะเพื่อนๆทุกคนวันนี้นะคะเราจะพาเพื่อนๆไปดูโจทย์ที่เราได้นำมา 3 ข้อค่ะ โดยข้อแรกที่เรานำมานะคะจะเป็นเกี่ยวกับกฎลูกโซ่ค่ะ โดยกฎลูกโซ่นะคะ วิธีการหาคำตอบก็คือเราจะต้อง diff 2ครั้ง โดย diff ครั้งแรกนะคะ จะเป็นการ diff ด้านนอกวงเล็บ แล้วก็ diff ครั้งที่ 2 จะเป็นการ diff ข้างในวงเล็บค่ะ ไปเริ่มแก้โจทย์กันเลยนะคะ diff 1ครั้ง ครั้งแรกจะ diff ด้านนอก ครั้งที่ 2 จะเป็น diff ด้านใน แล้วเราก็จะเห็นว่า 6 กับ 4 สามารถคูณกันได้ ก็จะได้ 24 ด้านในวงเล็บก็ทิ้งไว้เหมือนเดิม เสร็จแล้วค่ะคำตอบในข้อแรกของเรา ต่อไปไปดูโจทย์ข้อที่ 2 ที่เราได้นำมานะคะ ข้อที่ 2 นะคะจะเป็นเกี่ยวกับกฎโลปิตาลค่ะ โดยกฎโลปิตาลนะคะ เราจะ diff แค่ตัวที่มี x เท่านั้นค่ะ ตัวไหนที่มี x แล้วก็จะไม่ diff แล้วก็จะไม่สนใจเลยนะคะ 4x diff ได้เป็น 4x กำลัง 3 ส่วนด้วย 1x นะคะ ก็จะ diff ได้แค่ 1 แล้วเราก็มาคิดเลขต่อกันค่ะ โดยโจทย์เขากำหนดมาให้ว่าลิมิต x โดยที่ x เข้าใกล้ 3 แสดงว่าในตัวเลขของเราที่เราได้มา ถ้าเกิดว่ามันยังมี x อยู่ให้แทน x ด้วยเลข 3 ค่ะ ก็จะเท่ากับ 4 3 ยกกำลัง 3 เท่ากับ 4 คูณกับ 27 เท่ากับ 168 เสร็จแล้วค่ะข้อที่ 2 ส่วนข้อสุดท้ายนะคะ ก็จะเป็นเกี่ยวกับค่าสูงสุดต่ำสุดสมบูรณ์ค่ะ อันนี้ก็จะเป็นโจทย์ที่เราหามานะคะทุกคน ขั้นตอนแรกเราจะทำการนำโจทย์ f(x) เนี่ยมาดิฟ 1 ครั้งค่ะ อันนี้เดี๋ยวเราข้ามไปตอนดิฟเสร็จแล้วเลยนะคะ อันนี้ก็คือตัวเลขหลังจากที่เรานำไปหาร 3 เรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราก็นำมาเขียนจะได้ดังนี้ค่ะ พอเรานำมาเขียนใหม่นะคะ เราก็จะสังเกตเห็นว่า x ตัวแรกเนี่ยมันยกกำลังสองอยู่ แสดงว่าเราสามารถแยกได้เป็น 2 วงเล็บค่ะ โดยวิธีการดูนะคะ นี่เป็นทริคเล็กๆน้อยๆที่เราได้เรียนรู้มานะคะ ก็คือถ้าด้านหน้าเป็นลบ แล้วด้านหลังเป็นบวก แสดงว่าเครื่องหมายในวงเล็บจะเป็นลบทั้งสองวงเล็บเลยค่ะ แล้วเราก็ไปหาเลขนะคะว่าอะไรคูณกันแล้วได้ 3 บวกกันแล้วได้ลบ4ซึ่งตัวเลขที่เราได้คิดมานะคะ นั่นก็คือ 3 กับ 1 พิสูจน์นะคะ ลบ3คูณลบ1ลบลบได้บวกก็แสดงว่าได้ 3 แล้วก็ลบ3ไปบวกกับลบ1ก็คือเหมือนเราติดตังเพื่อนอยู่แล้ว 3 บาท แล้วก็ไปยืมเพื่อนเพิ่มอีก 1 บาท เราก็จะติดเพื่อนเป็นจำนวน 4 บาท ก็จะเท่ากับลบ4ค่ะ ค่า x ของเราก็จะเป็นค่าตรงข้ามกับในวงเล็บนะคะ แสดงว่าค่า x เท่ากับ 3 แล้วก็ 1 ค่ะ จากนั้นนะคะเราก็จะไปเขียนกราฟค่ะ อันนี้คือกราฟที่เราเขียนได้นะคะ การใส่ประจุลงไปเนี่ย บวกกับลบ เราจะไปดูที่หน้าสัมประสิทธิ์สูงสุดของตัวเลขที่เราดิฟมาได้ นั่นก็คือตัวนี้นะคะ สัมประสิทธิ์หน้าวงเล็บ สัมประสิทธิ์หน้ายกกำลังสูงที่สุดนั่นก็คือบวก แสดงว่าประจุที่เราจะใส่เป็นตัวแรกนั่นก็คือ บวก ลบ แล้วก็บวก การเขียนกราฟเราจะเขียนจากซ้ายไปขวา ตัวซ้ายสุดของเราขึ้นต้นด้วยบวก แสดงว่ากราฟเราต้องพุ่งขึ้นก่อนค่ะ พุ่งขึ้นแล้วก็ลง แล้วก็ขึ้น จากนั้นเราก็มากำหนดช่วงนะคะ สำคัญมากนะคะทุกคนการกำหนดช่วง ช่วงที่โจทย์กำหนดให้ก็คือ 0 แล้วก็ 4 ที่สำคัญก็คือต้องขีดเส้นแบบนี้ด้วย เป็นการกำหนดช่วงค่ะ เฮ้ยไม่ตรง ขอโทษค่ะ โอเค เสร็จแล้วเราก็จะไปแก้สมการกันนะคะ นั่นก็คือการนำตัวเลขที่อยู่ในช่วง แล้วก็ตัวเลขค่า x ที่เราหามาได้ไปแทนลงใน fx ค่ะ นี่นะคะทุกคนก็จะเป็นตัวเลขที่เราแทนค่าเสร็จแล้ว แล้วก็คิดเลขออกมานะคะ ช่วงเมื่อกี้เราลืมบอกไปนะคะ ว่าตัวเลขที่เรานำมาแทนเนี่ย เราจะนำมาแทนในส่วนของ x นะคะ ตัวไหนที่มี x เราจะแทนด้วยตัวเลขนั้นๆค่ะ ตัวเลขนั้นๆก็จะมี 1 3 0 แล้วก็ 4 เราจะแทนลงไปใน x ทั้งหมดในสมการ fx เลยค่ะ แล้วก็คิดเลขออกมา โดยค่าสูงสุดต่ำสุดเราก็จะดูจากกราฟนะคะ โดยจุดนี้จุดที่กราฟพุ่งขึ้นจะเป็นจุดสูงสุด แล้วจุดที่กราฟพุ่งลงก็จะเป็นจุดต่ำสุดค่ะ จากนั้นเราก็จะเห็นนะคะว่า จุดที่กราฟมันสูงที่สุดจะตรงกับเลข 1 ส่วนจุดที่กราฟมันต่ำที่สุดจะตรงกับเลข 3 แล้วก็ไปดูนะคะว่า ตัวไหนที่แทนด้วย 1 จะเป็นค่าสูงสุด ตัวไหนที่แทนด้วย 3 จะเป็นค่าต่ำสุดค่ะ ก็จะได้ว่า AB max จะแทนด้วยค่าสูงสุดสมบูรณ์ แล้วก็ 3 AB min จะแทนด้วยค่าต่ำสุดสมบูรณ์ค่ะ เสร็จแล้วค่ะทุกคน สำหรับวันนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ ขอบคุณค่ะ